สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิทานสำหรับเด็กเรื่องหนึ่งนะคะ น่าสนใจมาก ชื่อเรื่องเจ้าขนปุกปุยกับนกจิ๋วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นตอนที่ 4 ชื่อตอนงูเห่าหลงทางค่ะ เรื่องมันก็เริ่มง่ายๆเลย ในป่าตอนเช้าๆ เจ้าหนูปุกปุยเนี่ยกำลังง่วนอยู่กับการเก็บผลไม้เลย
ครับผม
ส่วนเพื่อนซีเจ้านกจิ๋วก็บินเล่นอยู่แถวๆนั้นแหละค่ะ เหนือยอดไม้ไป แต่แล้วมันก็มีเสียงดังขึ้นมาแบบฟ่อนะคะ มาจากพุ่มไม้ใกล้
โหเสียงงูเลยนะนั่น
ๆใช่ค่ะทำเอาทั้งเจ้าหนูทั้งนกจิ๋วเนี่ยตกใจสุดขีดเลย พอหันไปมองก็เจองูเห่าตัวใหญ่เลยค่ะ นอนขดอยู่ตรงนั้น
เจอแบบนี้เป็นใครก็ต้องตกใจนะครับ งูเห่าเลยนะ
จริงค่ะ แต่ว่านะคะ งูตัวนั้นน่ะ กลับดูแบบ ดูเศร้าๆ ตาละห้อย ไม่ได้ดูดุร้ายเหมือนที่เราคิดกัน
อือหือ จุดนี้น่าสนใจมากเลยครับ คือมันมีความขัดแย้งกันแต่แรกเห็นเลย รูปลักษณ์งูเห่าที่เราแบบรับรู้กันทั่วไปคือมันอันตรายน่ากลัว
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ท่าทีที่แสดงออกมากลับตรงกันข้ามเลย คือดูเศร้า ดูเปราะบาง แล้วพอก็พูดออกมาเสียงก็เบาๆ สั่นๆอีก บอกว่า ฉันหลงทาง
ค่ะ ประโยคนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เจ้าหนูปุกปุยเริ่มรู้สึกสับสน คือมันมีความรู้สึกสองอย่างตีกันอยู่ กลัวก็กลัวนะ แต่ก็อดสงสารไม่ได้ไงคะ
ครับ เข้าใจได้เลย
สุดท้ายความสงสารมันคงมากกว่านิดนึงมั้งคะ เลยตัดสินใจถามออกไปอย่างแบบนุ่มนวลที่สุดแล้ว ว่ามาจากไหนหรอ
อืม
งูก็ตอบแบบเศร้าๆนะคะ ว่ามาจากโพรงไม้อีกฝั่งหนึ่งนู่น แต่หาทางกลับไม่เจอซะแล้ว
ตรงนี้มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า เบื้องหลังความน่ากลัวเนี่ย มันก็มีความอ่อนแอซ่อนอยู่ การที่งูยอมรับว่าหลงทาง มันเหมือนเป็นการเปิดใจไกลๆนะครับ
ใช่ค่ะใช่ เหมือนเปิดช่องให้ความสงสารมันทำงานได้มากขึ้น แล้วเจ้าหนูก็เลยตัดสินใจทำสิ่งที่กล้าหาญมากเลย คือจะช่วยพางูกลับบ้าน
โอ้โห ทั้งที่ก็ยังกลัวอยู่นะ
ก็น่าจะยังกลัวลึกๆแหละค่ะ แต่ก็ตัดสินใจช่วย โดยมีเจ้านกจิ๋วเนี่ยช่วยบินนำทางให้ ก็ถือเป็นการตัดสินใจที่แบบท้าทายสัญชาตญาณตัวเองมากๆเลยนะคะ
ครับ มันคือการเลือกใช้ความเมตตานำทางแทนที่จะปล่อยให้ความกลัวตัดสิน ซึ่งในนิทานแบบนี้มักจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
แล้วก็มีเหตุการณ์เข้ามาทดสอบจริง ๆ ด้วยค่ะ ระหว่างทางเดินไปส่งงูเนี่ย เจ้าหนูดันพลาดค่ะ ตกลงไปในหลุมซะงั้น
อ้าว แย่เลย
ใช่ค่ะ เจ้านกจิ๋วตัวเล็กนิดเดียวก็ช่วยอะไรได้ไม่มาก แต่ปรากฏว่าคนที่ช่วยกลับเป็นงูเห่าค่ะ
โอ้ งูช่วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ งูเห่าค่อยๆเลื้อยลงไปในหลุมนะคะ แล้วก็แบบระมัดระวังมาก ใช้ตัวค่อยๆประคอง ค่อยๆดันเจ้าหนูขึ้นมา
โอ้โห การกระทำนี้สำคัญมากเลยนะครับ มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าสิ่งที่งูพูดน่ะจริง
จริงค่ะ
คือคำพูดที่งูบอกออกมาตอนนั้น ว่าแม้ฉันจะดูน่ากลัวแต่ฉันไม่อยากทำร้ายใครเลย พอมีเหตุการณ์นี้มายืนยันนะครับ มันทรงพลังมากเลยนะ
ใช่ค่ะ มันทลายกำแพงความกลัวไปได้เยอะเลย พอเห็นการกระทำแบบนี้แล้ว ความรู้สึกของเจ้าหนูกับนกจิ๋วก็คงเปลี่ยนไปเลยล่ะค่ะ
ครับ ความเชื่อใจมันก็เริ่มก่อตัวขึ้น
หลังจากนั้นก็ไม่มีอุปสรรคอะไรแล้วค่ะ ก็พางูกลับไปส่งถึงโพรงไม้ที่พักของเขาจนได้ งูแบบขอบคุณใหญ่เลยนะคะ น้ำตาคลอเลย
อืม ซึ้งเลยนะ
แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาด้วยค่ะว่า จากนี้ไปฉันจะไม่ทำร้ายใครในป่าอีกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าความดีทำให้ไม่โดดเดี่ยว สุดท้ายก็กลายเป็นเพื่อนใหม่กันเลยค่ะ
ครับ จบลงด้วยดี เป็นบทเรียนที่ค่อนข้างชัดเจนตรงไปตรงมาเลยนะครับ ที่นิทานสรุปไว้ว่า อย่าตัดสินใครเพียงเพราะรูปร่างหรือเสียงของเขา เพราะทุกตัวก็มีหัวใจ
ค่ะ แก่นเรื่องชัดเจนมาก
ใช่ครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดหนึ่ง มันก็คือเรื่องของการที่เราต้องพยายามมองข้ามภาพจำหรือ stereotype ที่เราอาจจะมีต่อคนอื่น หรือสิ่งอื่นไปให้ได้นะครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นนิทานง่ายๆนะคะ แต่กระตุ้นให้เราคิดถึงเรื่องอคติ เรื่องการมองคนที่ภายนอกได้ดีเลย แล้วก็ยังเน้นเรื่องพลังของความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจด้วย
ครับผมแล้วสิ่งที่น่าชวนคิดต่อยอดไปจากเรื่องนี้ก็คือในชีวิตจริงของเราล่ะครับ มันมีบ่อยแค่ไหนที่เราอาจจะเผลอตัดสินคนอื่น กลุ่มคน หรือสถานการณ์ต่างๆ จากเปลือกนอก หรือจากภาพจำที่เราคุ้นเคยกัน
อืม น่าคิดนะคะ
โดยที่เราอาจจะยังไม่ได้ลองทำความเข้าใจ หรือรู้จักตัวตนหรือสถานการณ์จริง ๆ ของเขาเลย การตัดสินแบบนั้นบางทีมันก็อาจจะปิดกั้นโอกาสดีๆในชีวิตเราไปก็ได้นะครับ ทั้งโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นนะครับ